สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซลบะนะคะ จากร้านเต็นท์รถปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้บ้ามานำเสนอคันนี้ค่ะ Toyota Fortuner นะคะ 3.0V เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2013 นะคะ ในราคา 699,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีเทา แบบนี้เลยนะคะ เป็นหน้านี้เลย เป็นหน้ายังเป็นหน้าเก่าอยู่นะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเรียบร้อยนะคะ บอกเลยนะคะว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนนะคะ น้องเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ด้านหน้านะคะ จะเป็นรุ่นตัวแชมป์แบบนี้นะคะ เลขสวยมากๆเลยนะคะ 469 นะคะ ทะเบียน คันนี้นะคะในราคา 699,000 บาทนะคะ เป็นเครื่อง 3.0V นะคะ เกียร์ออโต้นะคะทุกคน มีคิ้วกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ คนซื้อเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เป็นเครื่อง 3.0V คันนี้เลย เป็นแบบนี้เลยนะคะ D4D นะคะ คันนี้ ภายในนะคะ บอกเลยว่า หรูหราสมชื่อ Fortuner นะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ เป็นลายไม้ ลายไม้แบบนี้นะคะ ทุกคนตัดลายไม้แบบนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะ เป็นเบาะหนังนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ คนซื้อเครดิตดีฟรีได้ฟรีดาวน์ได้นะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ กุญแจนะคะ มีกุญแจแบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ใช้เงินออกรถนะคะ เพียง 10,000 บาทนะคะ ฟรีภาษีพรบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ในส่วนของด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ ก็เป็นเบาะหนัง ปรับได้นะคะ พับได้นะคะ แอร์นะคะ มีตอนหลังให้ด้วย รับรองว่าเย็นแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อ add ไลน์นะคะ หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ร้านอยู่มินบุรีหนองจอกนะคะ ต่างจังหวัดมีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะบ้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้านะคะ จะพาไปชมรถคันไหนในปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ